กราบสวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกผู้ทุกคนครับ อยู่กับผู้บ่าวนายฮ้อยคือเก่าครับผม มื้อนี้กับมาเบิง ควายของแม่ฉวีคือเก่าครับผม แม่สวัสดีครับ
ดีจ้า
มื้อนี้มีแม่เดียวบ่
แม่เดียวจ้า
มีแม่เดียวเด้อพี่น้องของแม่ฉวีมื้อนี้ แม่นี่สถานะเป็นจั่งใดครับแม่
ท้องกับเจ้าพายุ6 เดือน
ท้องกับเจ้าพายุ6 เดือนเนาะ
จ้า
บุ้ยเพิ่นมีควายท้องครับพี่น้อง
<laughs>
สูงเท่าไหร่ครับแม่
สูง132บวกลบ
132บวกลบเนาะครับเนาะ
จ้า
ปาดตัวคือยืนงามแต่ว่า
<laughs>
132บวกลบลูกที่เท่าไหร่ครับแม่
ลูกแรกจ้า
ควายลูกแรกเนาะครับเนาะ
จ้า
โอ้เสียคืองามแท้เสีย
<laughs> งามตัวเขียวอุ้มทุ่มมือนี่
<laughs>
<laughs> เขียวกับตะเวนตกตัวมือนี่
เป็นควายลูกแรกเนาะ
จ้า
ลูกแรกท้องกับเจ้าพายุ6 เดือน
จ้า
รับประกันท้องเนาะ
รับประกันท้องรับประกันตำหนิ
ครับ สูง132บวกลบเนาะแม่เนาะ
จ้า
เป็นหลังโด่งๆอยู่เด้เป็นท้ายโด่งๆเป็นแต่สูงไปอีกอยู่ครับ
มันจะสูงอีกอยู่ดอกคนออกลูกแล้ว
แม่สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
79 คะแนน
79,000 บาทเนาะครับเนาะ
จ้า
ต่อรองได้บ่
ต่อรองได้นิดหน่อย
<laughs> เป็นราคากัดร่วมค่าส่งค่าหยังให้พร้อมแล้วเนาะ
จ้าร่วมค่าส่งพร้อม
เอาเข้ามาเบิ่งหน้าเบิ่งตาขึ้นใกล้ๆครับพี่น้องมาที่นี่
เอาเลี้ยวหนาคนขัก
ปาดโธ่ คืองามแท้เอาเบิ่งข้างๆก่อนนะ
<laughs>
ปาดดังดวงดีครับพี่น้อง
อ่างดง
นี่ขวัญเท้านางจ่าดอกหนึ่งครับนี่ขวัญ นี่ครับผม เท้านางจ่าดอกหนึ่งเนาะ ตางามดีเนาะ
ตาหวาน
เป็น ตาหวานตานกเป็ดน้ำบ่ ตาแต้มแก้มจำครับเบ้าตาสร้าง
ตาแก้มแก้มจัง <laughs> ตาใหญ่
โอ้ เบิ่งอ่องข้อเด้อพี่น้อง1 2 3ครับผม
อุ้ย เหลือก
ข้อ3อ่องงามงามพี่น้อง
<laughs>
บักพร้าวก็ใหญ่ดีเนาะ
จ้า
เป็นควายเพิ่นกัดลำตัวกว้างดีอยู่
แมน
บักพร้าวก็ยังย่อนอยู่ครับ
เป็นแม่สาวน้ำ
เนาะ สาวทองแหลกน้ำ
แมน
สิขยายไปได้อีกอยู่ดอกเนาะ
ขยายอยู่เบิ่งดากโด่งจุงลงอยู่
ดากกระด้งถุงเท้าขาวสีขาครับขาหลังขาดกำไรเนาะ กีบเล็บกีบเท้าดีเด้อครับผม
ดีงาม
กีบเล็บกีบเท้าดีครับบ่ยาวบ่ซ้อนกันเนาะ
ยศลูกยศยศยศ
หยุดก่อนนี่แหละ
ยศก่อนยศก่อนให้เขาของอยู่
เบิ่ง ข้างๆกันนะบัดที่นี่
ยศยศยศ
อุ้ยข้อหนาๆเลยเนาะ
สุดยอดพ่อ
แม่ชวีหาจังใดคือได้แต่ซุ่มข้อหนาๆมาแท้ฮะ
โอ้ย หาว่ามัน ไปสอดแทรกหาอยู่น้ำปลาน้ำดงไปสั้นละ
<laughs> คุ้ยปลาคุ้ยดงเนาะครับเนาะ
หายากไร
ช้างเผือกก็อยู่ในป่าเนาะ
<laughs>
ตัวปลาข้อข้อปลาเข็งเลยเนาะแม่เนาะ
แมนยศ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 
โอ้ยแม่งตอมเพิ่น
โอ้ยเหลือก ยศลูกยศ
เบิ่งเขากันน่ะ ลืมพาพี่น้องเบิ่งเขาแบบมาหัน
เหลือกกัดเพิ่น
ก้มหน้าลงกันเด้อ
เอาก้มหน้าลงลง
นี่เขาเพิ่นเขาเปิดงามนี่พี่น้อง นี่เขาเปิดงามครับ
เขาเอิ่นเขายังล่ะ
เขาโค้งๆนี่แหละเขาตัวขั้นซ้อนครับ
<laughs> เขาตกกันซ้อน
สีแมนทางบ่ทันง้อขึ้นบันไดเนาะ อายุหลายก็นี่เพิ่นก็สิง้อขึ้นโค้งงามครับ
แมน โอ้ยเหลือก
ครับด้านหน้า งามดีครับ
เลือกกัดเลือกกัด
เบิ่งคือจังเพิ่นมีขวัญนี่แหละ
หยุดหยุด
เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับน่าจะเป็น
หยุดก่อน
ขวัญหาบเงินหาบทองหรือเปล่าเนาะพี่น้อง เนาะขวัญหาบเงินหาบทอง
<laughs> ได้เบิ่งเป็นกับเบิ่งเอา
ผู้ใดเบิ่งเป็นก็คอมเมนต์กันเข้ามาเนี่ยเด้อ
<laughs>
ช่วงท้ายดีครับท้ายเปิดดีเนาะ ท้ายใหญ่ดีเด้อนี่
ไงเบิ่งหลังเนี่ย
คุณแผ่นหลังกับบักใหญ่ครับพี่น้อง กกหางก็ดีนี่กกหางใหญ่ดีครับ โอ้หางกกจิ้มนี่ครับตามตำราผู้เฒ่าเพิ่นว่า ให้ลูกดี
เลี้ยงลูกดี
นี่ครับหางกับพัวเนาะ
หางพัว
หางบ่ดอกบ่ด่างเนาะแม่เนาะ
บ่จ้า
ขากับบ่ทกบ่ถอน
มีตำหนิหยัง
เอาตำนี้บ่มีครับโอ้ยแม่งจอเพิ่น นมกับซีเต่าเนาะแม่เนาะ
สีเต้า
ย่างเบิ่งนมกันนะอีหล่ะ
อุ้ยเดือกัดหดคนแล้วนี่
อันนี้แม่นขวัญไม่ห่างเปิดสินบ่พี่น้องซอยกันเบิ่งเด้อครับ นี่ครับ เบิ่งนมครับผม ควายลูกแรกครับนมสีเต่าเนาะแม่เนาะ
นมสีเต้า แม่สาวลูกแรกจังสีละแขนนั่นตั้นจังสีละ
แขนอีหลีครับเป็น โตเง่าโตอ่างดีอยู่เด้
<laughs>
ผู้ใดอยากมาเบิ่งโตจริงก็ โทรมาสอบถามเส้นทางกับแม่ชวีเพิ่นได้ครับผม
มาหอดคอกคนละ
คอกเพิ่น อยู่บ้านท่ากระเสริมเนาะบ้านท่ากระเสริมตำบลเสือเฒ่าอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับ ผู้ใดสิเข้ามาเบิ่งอยู่คอกอยู่หลักก็มาได้ครับผม มาบ่ซื้อบ่หาก็บ่ว่ากันเอาแต่มายามกันเนาะ
มายามกันก็ดีใจแล้วละ
ขวัญตกสวงครับพี่น้อง ตัวอ้างดีเนาะ เทิงเพิ่นท้อง6
อ่าง
เดือนนำหั่นล่ะเพิ่นก็เลยเป็นนี่
ยศลูกยศยศยศ
ท้องเป็นหยดๆลงแล้วเนาะ
โยดอยากโยดแล้ว
ปาดโต เดือนตุลาได้กินน่องครับ เกี่ยวข้าวดอแล้วได้กินน่องพอดี
กินน้องพอดีเลย
ใส่เจ้าพายุเป็นตัวจังใดครับแม่หันมาให้พี่น้องเบิ่งกันหน่อย
นี่เจ้าพายุ ได้ละ <laughs> กลับหัว
นี่ครับ เจ้าพายุ เคยได้แชมป์พุ่นที่เพิ่น แชมป์งานประกวดควายจังหวัดร้อยเอ็ดปี63พุ่นแล้วครับ เจ้าพายุก็ถือเป็น อีกพ่อพันธุ์หนึ่งที่โด่งดังกันมาโดนแล้วเนาะ ปาดโถ ยืนก็งามดีครับพี่น้อง อยากให้ได้อยู่ดอก
แข้งขาก็งาม
แข้งขาก็งามดี
สมส่วนเพิ่นอยู่
หูหูเชียงเชียงเนาะแม่เนาะ
หู ควายคอกแม่สวีหูตลอด
หูเบิดสุโตเนาะครับจับบ่ายได้เบิด
จับไปได้เบิด
นี่เขียวหัวแต่คู่เดียวครับพี่น้อง ควายลูกแรกครับ โอ้ยตัวดีอีหลีครับ จังใดก็ฝากติดตามช่องผู้บ่าวนายฮ้อยไว้ในเด้อพี่น้อง มีควายงามๆเข้ามาให้พี่น้องได้รับชมตลอดแล้วครับ
ผู้ใดมักควายใหญ่ควายสูงก็มีเด้อยังอยู่เด้อ
สำหรับ ตัวใหญ่ๆสูงๆมาเบิ่งเอาอยู่คอกเนาะ
<laughs> แม่นมาเบิ่งเอาอยู่คอกเอา
กับบ่ทันได้มีเวลาถ่ายให้เบิ่งเบิดสุโตดอก
<laughs>
ก็มีเข้ามาเรื่อยๆอยู่ครับหมู่สูง 140ก็มีเนาะ
มาเรื่อยๆ จ้า
ให้พี่น้องเขามาเบิ่งมาเลือกมาชมเอาครับ
เอาไปส่งกับบ่ผิดหวังเด้อ
แม่น
<laughs>
สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะแม่เนาะมันค่ำแล้ว
จ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า